นี่เป็นภาพจากกองทัพฟิลิปปินส์แสดงให้เห็นเรือดำน้ำกิโลคลาสของรัสเซียนะครับซึ่งไปลอยเหนือผิวน้ำอยู่ในทะเลจีนใต้เป็นภาพซึ่งมาจากกองทัพของฟิลิปปินส์นะครับถ่ายภาพมาในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยที่เป็นเรือดำน้ำของ รัสเซียนะครับลอยเหนือผิวน้ำขึ้นมาในทะเลจีนใต้นะฮะบองบองจูเนียร์ประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เขากล่าวในวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าการปรากฏตัวของเรือดำน้ำจู่โจมของรัสเซียในเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์ในทะเลจีนใต้ได้สร้างความน่ากังวลอย่างยิ่งนะฮะอันนี้เป็น Exclusive Economic Zone นะครับเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของฟิลิปปินส์นะครับที่เรือดำน้ำของรัสเซียไปโผล่เหนือผิวน้ำนะฮะก็น่าตื่นเต้นนะฮะบองบองเขาบอกกับนักข่าวว่ามีความกังวลอย่างมากต่อการกระทำใดๆที่รุกล้ำน่านน้ำฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษของเราในเขตแดนของเราเรือดำน้ำกิโลคลาสแห่งนี้ของรัสเซียนั้นปรากฏตัวห่างจากจังหวัด Occidental Mindoro ซึ่งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของฟิลิปปินส์ประมาณ แปดสิบ ไมล์ทะเลหรือ แปดสิบ nautical mile นะฮะเป็นการรายงานยืนยันของหนังสือพิมพ์ฟิลิปปินส์ Daily Inquirer หลังจากที่เรือ submarine โผล่เหนือผิวน้ำของทางรัสเซียกิโลคลาสเนี่ยได้รับการค้นพบเนี่ยเรือรบฟิลิปปินส์โฮเซรีซอลเนี่ยได้ส่งสัญญาณวิทยุไปยังเรือดำน้ำของรัสเซียแล้วก็ได้รับการตอบกลับว่าเป็นเรือ ยู เอฟ เอ สี่เก้าศูนย์ ซึ่งลอยลำอยู่ที่น่านน้ำดังกล่าวเพื่อรอให้สภาพอากาศดีขึ้นก่อนที่จะมุ่งหน้าต่อไปยังเมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียนะฮะก็คือง่ายๆคือไม่ได้มีเจตนาที่จะไปรุกล้ำอาณาเขตของฟิลิปปินส์กองทัพเรือฟิลิปปินส์เขาได้ตามประกบเพื่อรับประกันว่าเรือดำน้ำของรัสเซียนั้นจะปฏิบัติตามกฎหมายทางทะเลระหว่างประเทศสำนักข่าวรอยเตอร์สได้ติดต่อไปยังสถานทูตรัสเซียในกรุงมะนิลาเพื่อขอความเห็นแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้เรือดำน้ำชั้นกิโลคลาสของรัสเซียถือว่าเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำที่เคลื่อนไหวอย่างเงียบเชียบที่สุดและได้มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง จีนและรัสเซียประกาศความเป็นพันธมิตรไร้ขีดจำกัดเมื่อประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางเยือนกรุงปักกิ่งเมื่อไม่กี่วันก่อนที่รัสเซียจะเริ่มปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อเดือนกรกฎาคมปีนี้จีนและรัสเซียได้ซ้อมรบทางทะเลร่วมกันแบบใช้กระสุนจริงในทะเลจีนใต้ด้วยนะฮะทางนั้นฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นพันธมิตรใกล้ชิดกับสหรัฐและก็มีสนธิสัญญาป้องกันและกันเมื่อถูกโจมตีได้มีข้อพิพาททางทะเลหลายครั้งกับจีนนะครับในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาอันนี้ก็เป็นข่าวหนึ่งใน วี โอ เอ นะฮะใน วี โอ เอ มีหลายข่าวน่าติดตามมีการประเมินผลกระทบหลังสหรัฐเพิ่มภาษีแผงโซลาร์เซลล์สำหรับ สี่ ประเทศด้วยกันนะครับซึ่งส่งออกโซลาร์เซลล์ไปแข่งกับโซลาร์เซลล์ในสหรัฐนะครับทีมงานวิเคราะห์ของ Citi เนี่ยเขาบอกว่ามาตรการภาษีสำหรับแผงโซลาร์ในรอบนี้โดยกระทรวงพาณิชย์สหรัฐก่อนยุคทรัมป์เข้ามาเนี่ยนะฮะเป็นยุคไบเดนอยู่นะฮะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ซึ่งเขาเชื่อว่าในระยะยาวภาษีนี้จะช่วยให้มีการผลิตแผงโซล่าในสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้นแทนที่การนำเข้าอย่างไรก็ดีถือว่าเป็นครั้งที่สองที่กระทรวงพาณิชย์สหรัฐตัดสินใจขึ้นภาษีนำเข้าแผงโซล่าในกรณีการฟ้องร้องที่นำโดยกลุ่มบริษัทผู้ผลิตอุปกรณ์แผงพลังงานแสงอาทิตย์ในสหรัฐก็คือในสหรัฐเขาฟ้องว่าคู่แข่งในประเทศในเอเชียก็มีทั้งจีนแล้วก็ในอาเซียนเนี่ยไปทุ่มตลาดก็เป็นบริษัทอเมริกาฟ้องจนในที่สุดเนี่ยได้รับการเยียวยากระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดสอบสวนข้อกล่าวหากรณีแผงโซล่าที่นำเข้าจากกัมพูชามาเลเซียเวียดนามและไทยด้วยในรอบนี้กระทบกับไทยด้วยนะครับโดยที่เขาถือว่าเราไปทุ่มตลาดทุ่มตลาดในที่นี้คือมีมาตรการการอุดหนุนอย่างไม่เป็นธรรมและจำหน่ายในราคาซึ่งต่ำกว่าต้นทุนจนกระทบกับความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอเมริกันสหรัฐอเมริกานำเข้าแผงโซล่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนทั้งหมดจากกัมพูชามาเลเซียเวียดนามแล้วก็ไทยนะครับคิดเป็นมูลค่าไม่น้อยเลยนะฮะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ถ้าคุณคุยกับเศรษฐีใหม่ๆในไทยเนี่ยก็เยอะนะฮะที่อยู่ในธุรกิจทำแผงโซล่าขายในไทยแล้วก็ส่งออกด้วยนะฮะเป็นสิ่งที่ผู้ประกอบการไทยนั้นถนัดมากขึ้นเรื่อยๆคราวนี้อัตราภาษีของสหรัฐเนี่ยนะฮะเขาได้คำนวณออกมาเพื่อต่อต้านการทุ่มตลาดเนี่ยแผงโซล่าจากเวียดนามเนี่ยจะเจอไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แผงโซล่าจากกัมพูชาเจอไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แผงโซล่าจากไทยเจอไป เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แผงโซล่าจากมาเลเซียเจอไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หัวหน้าฝ่ายวิจัยห่วงโซ่อุปทานแผงโซล่าของบริษัทที่ปรึกษา Wood Mackenzie เขาบอกว่าบริษัทที่รับผลกระทบอาจจะใช้วิธีการย้ายฐานการผลิตไปที่ลาวแล้วก็อินโดนีเซียแทน หรือยอมลดส่วนต่างผลกำไรของตนเองลง เพื่อให้สามารถแข่งขันในตลาดสหรัฐได้ เนื่องจากต้นทุนการผลิตที่แท้จริงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นไม่ได้สูงขนาดนั้นเมื่อเทียบกับราคาขายในสหรัฐคือถ้าต้นทุนเราไม่ได้สูงแสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้ทุ่มตลาดดิเพราะว่าคือทางบริษัทที่เขาขายแผงโซล่าที่อเมริกาเขากล่าวหาว่าเราทุ่มตลาด แล้วเราขายในราคาซึ่งต่ำกว่าต้นทุนแต่โดยรายงานส่วนใหญ่ก็บอกว่าต้นทุนโซล่ามันไม่ได้สูงเท่าไหร่ในไทยไง เราก็เลยส่งออกได้ในราคาซึ่งดูเหมือนว่าทุ่มตลาดไง จริงๆภาครัฐไทยไม่ได้อุดหนุนอยู่นะทำไมอเมริกาใช้วิธีการกล่าวหาแบบนี้อย่างไรก็ดีก็มีรายงานว่าโรงงานผลิตแผงรับพลังงานแสงอาทิตย์ที่มีจีนเป็นเจ้าของเนี่ยได้ผุดขึ้นมาแล้วอยู่ในลาวแล้วก็อินโดนีเซียซึ่งยังไม่ถูกรวมในมาตรการภาษีใหม่ของสหรัฐอเมริกาแม้ว่าบรรดาผู้เชี่ยวชาญต่างเชื่อว่าทั้งสองประเทศนี้จะถูกรวมเอาไว้อยู่ด้วยก็เป็นว่าลาวและอินโดยังไม่โดนเป็นว่ารอบนี้ที่โดนคือไทยกัมพูชาจีนจริงๆไม่ใช่แค่สี่ประเทศอาเซียนมีจีนด้วยที่โดนอีกสักพักคงโดนกันหมดอะถ้าย้ายจากจีนแล้วก็มาประเทศในอาเซียนก็คงโดนกันหมดผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเวลาสหรัฐอเมริกาเขาขู่ขึ้นภาษีเนี่ย มันเหมือนกับว่าเขากลั่นแกล้งประเทศอื่นเอาจริงๆแล้วผมแยกแยะนะฮะระหว่างเศรษฐกิจที่ใหญ่ระดับจีน กับเศรษฐกิจที่ขนาดเล็กอย่างไทย ก็คือว่ามันมี concept ที่เป็นที่เข้าใจกันอยู่ ถ้าเกิดคุณเรียนด้านเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศแบบมหภาค มาแล้วคุณเข้าใจระบบการค้าขายระหว่างประเทศเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ยอมรับกันได้ว่าเครื่องจักรสำคัญของประเทศร่ำรวยแล้วที่ช่วยบริโภคสินค้าที่ส่งออกจากประเทศยากจน มันเป็นเครื่องจักรซึ่งทำให้เอาจริงๆแล้วเนี่ยในมุมหนึ่งคือช่วยให้เกื้อกูลต่อการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของประเทศยากจน มันเป็นแนวคิดที่โลกเนี่ยมันพึ่งพาอาศัยกัน โดยที่ประเทศซึ่งมีกำลังซื้อเยอะเขานำเข้าสินค้าไป แล้วก็เขาบริโภคสินค้าประเภทที่เขาไม่ต้องการผลิตในประเทศเขาเอง และเขาต้องการบริโภคสินค้าในราคาซึ่งต่ำโดยที่เขาต้องพึ่งพาแรงงานซึ่งถูกกว่า ซึ่งสามารถหาได้ในการเปิดโรงงานในประเทศยากจน เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วประเทศยากจนหรือประเทศที่กำลังพัฒนาเนี่ยก็พึ่งพาอาศัยเศรษฐกิจใหญ่ๆ ซึ่งคำว่าเศรษฐกิจใหญ่ๆในที่นี้ก็คือแคนาดาสหรัฐ แล้วก็ยุโรปตะวันตกยุโรปตะวันออกรวมกันทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบล็อก อี ยู บล็อกอเมริกาเนี่ยเขาบริโภคสินค้าซึ่งส่งออกจากประเทศในเอเชีย ซึ่งแน่นอนเน้นไปที่ประเทศที่กำลังพัฒนาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตลาดผู้ส่งออกซึ่งเป็นผู้ส่งออกของหลายๆประเทศ ซึ่งเป็นประเทศยากจนในทวีปแอฟริการวมทั้งในลาตินอเมริกาเนี่ยก็มีความมีความสำคัญในการพึ่งพาอาศัยเครื่องจักรของเศรษฐกิจโลกคราวนี้เครื่องจักรของเศรษฐกิจโลกเนี่ยจู่ๆเขาจะมาขึ้นกำแพงภาษีเพื่อกลั่นแกล้งเศรษฐกิจเล็กๆ อย่างไทยหรือมาเลเซียหรืออินโดนีเซียเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความชอบธรรมไหมเอาจริงๆไม่มีความชอบธรรมเพราะว่าประเทศอย่างสหรัฐเนี่ยเขาต้องเสียดุลการค้า ประเทศอย่างไทยเนี่ยต้องเกินดุลการค้า โลกมันถึงจะคล้ายๆแบบหมุนเวียนของมันไปได้นะถ้าอเมริกา run trade surplus มีดุลการค้าแล้วเราต้องมานั่งมี trade deficit มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ยั่งยืน คืออันนี้พื้นฐานเลยก็คือว่าประเทศซึ่งเป็น consumption led economy และเป็นประเทศร่ำรวย แล้วก็มีดุลยภาพทางฐานะรายได้ของพลเมืองมากเพียงพอที่จะสร้าง หนี้ได้ขึ้นเรื่อยๆประเทศอย่างนั้นเขาต้องยอม run trade deficit กับประเทศอย่างประเทศไทย แต่ประเด็นหนึ่งซึ่งมันกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ของ ประเทศร่ำรวย ไม่ว่าจะเป็นในสหภาพยุโรปหรือในสหรัฐก็คือว่าบังเอิญจีนเมื่อก่อนเป็นประเทศยากจน แต่ว่าจีนเป็นประเทศยากจนที่มีพลเมืองเยอะมาก จนในที่สุดเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยผู้ประกอบการของจีนทั้งหมดที่ส่งออกที่ทำให้จีนมีดุลการค้าเป็นบวกเนี่ยโดยรวมอ่ะเขากอบโกยรายได้เข้าสู่ประเทศชาติเยอะมาก ในระบบ international trading system เนี่ยถ้าเกิดปล่อยให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยบริหารในรูปแบบที่ให้มีการส่งออกสินค้าเยอะกว่าการนำเข้าไปชั่วกัลปาวสานในที่นี้ใช้ศัพท์ทางเทคนิคก็คือถ้าปล่อยให้จีนเนี่ย perpetual trade surpluses ในที่สุดเนี่ยมันจะเป็นการพึ่งพาอาศัยการสร้างความร่ำรวยในประเทศจีน ในขณะที่ให้พลเมืองในสหภาพยุโรปและในสหรัฐเนี่ยจะต้องแบกแบกในการเกื้อหนุน ในการบริโภคสินค้าจีนเนี่ยแบกในการเกื้อหนุนให้ให้ผู้ประกอบการส่งออกสินค้าจากจีนร่ำรวยมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยจีนเนี่ยใหญ่เกินไป มันมีงานที่ทอมฟรีแมนเขียน ทอมฟรีแมนไม่ได้เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนเดียวที่พูดถึงนักเศรษฐศาสตร์ขั้นพื้นฐานทั่วไปไม่ต้องชนะรางวัลโนเบลก็พูดถึงประเด็นนี้ ประเด็นก็คือว่าจีนเนี่ยความที่จีนใหญ่มากและเป็นสมาชิกสำคัญหลักของประชาคมการค้าขายโลกแล้วเนี่ยจีนไม่ได้เป็นประเทศเล็กๆ อย่างมาเลเซียอย่างไทยอย่างเวียดนามอย่างเงี้ยจีนจะปล่อยให้มีการเจริญเติบโตสำหรับประเทศของตนเองโดยที่ไม่เป็น consumption led economy ในเศรษฐกิจตนเองไม่ได้ คือถ้าปล่อยให้จีนเนี่ย run perpetual trade surpluses ไปเรื่อยๆ ถ้าปล่อยให้จีนเจริญเติบโต แล้วก็สร้างความมั่นคงสำหรับพลเมืองในประเทศและผู้ประกอบการประเทศไปเรื่อยๆเนี่ยบนกระดูกสันหลังของคนอเมริกันหรือคนยุโรปที่ต้องบริโภคสินค้าจากจีน สินค้าจากจีนไหลทะลักเข้าไป แล้วทั้งยุโรปและทั้งสหรัฐเนี่ยมี perpetual trade deficit กับจีนเนี่ยถ้าปล่อยให้เป็นเช่นนั้นเนี่ยมันเป็นการกระทำที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้ประกอบการสหรัฐและยุโรปที่ต้องเสียสละ เพื่อให้ผู้ประกอบการชาวจีนร่ำรวยเพียงฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นสำหรับผมเวลายุโรปและสหรัฐนะเวลา อี ยู และอเมริกาเนี่ยเขาขึ้นภาษีสินค้าซึ่งนำเข้าจากจีนสำหรับผมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาจำเป็นต้องทำเพราะว่าจีนใหญ่เกินไปที่เขาจะปล่อยให้ run perpetual trade surplus ที่สหรัฐอเมริกาและยุโรปจะปล่อยให้จีนนั้นเจริญเติบโตสร้างความมั่นคงบนภาระการแบกรับของผู้ประกอบการในสหรัฐและในยุโรปที่จะเจ๊งกันระนาว ที่จะแข่งไม่ได้ และบนภาระของการสร้างหนี้ครัวเรือนในยุโรปและในสหรัฐด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ยมันแตกต่างกันและแยกแยะเลยโดยที่มันมีเรื่องของความผิดความถูกอยู่ ถ้าอเมริกาเนี่ยจู่ๆเขามานั่งขึ้นภาษี สินค้านำเข้าจากประเทศยากจนเยอะแยะมากมาย ที่พึ่งพาอาศัยการสร้างความมั่งคั่งให้ประเทศชาติโดยการมี trade surplus เนี่ยถ้าอเมริกาจู่ๆมากลั่นแกล้งไทย เวียดนาม ลาว อินโดนีเซียอะไรเงี้ยหรือหลายประเทศยากจนในทวีปแอฟริกา หรือในลาตินอเมริกา ถ้าอย่างนั้นนะไม่เป็นธรรม แต่สำหรับผมถ้าสหรัฐหรือ อี ยู ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเนี่ยเหมาะสมถูกต้องต้องขึ้น เพราะจีนใหญ่เกินไปที่จะปล่อยให้เติบโตในแบบที่ไม่พึ่งพาการบริโภคในประเทศ คือคนจีนในประเทศเนี่ยบริโภค แต่ว่าถ้าปล่อยให้เป็น consumption led based purely on domestic consumption ในประเทศเนี่ยจีนก็ไม่ได้โตขนาดนี้หรอก จีนโตได้ extra จี ดี พี growth กระโดดกว่าประเทศอื่น เพราะว่า run perpetual trade surpluses กับประเทศอื่น มันเหมือนกับเวลาผู้ประกอบการในไทยเริ่มบ่นว่าสินค้าล้นทะลักจากจีนเข้าไทยใช่ไหมอ่าก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าในในที่นี้ก็คือว่าของไทยเนี่ยเราห่วยเองที่ไปปล่อยตั้งแต่แรก <laughs> แล้วผมไม่ได้ชอบนะในฐานะผู้บริโภคที่ในอนาคตเราก็คงจะมานั่งขึ้นภาษีสินค้าจากจีนหลายอย่าง แต่ว่าเราไปปล่อยเองไงเราเคยไปเชื่อใน concept ที่ต้องเป็นอาเซียน free trade zone แล้วก็อาเซียนบวกจีนอาเซียนบวกอินเดียบวกอะไรแบบนี้แล้วเราดันไปคิดว่าเราแข่งขันกับเขาได้ ผมซื้อไอเดียอยู่แล้ว การไม่เก็บภาษีสินค้านำเข้าผมชอบ เพราะว่าผมเป็นผู้บริโภค แต่ถ้าผมเป็นผู้ประกอบการในไทยแล้วต้องแข่งกับจีนอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชอบ ที่มันเหลือศูนย์แบบนี้นะฮะ